สื่ออังกฤษมอบ สาม คำนะครับให้กับการปรากฏตัวเพื่อประกอบราชกิจครั้งสุดท้ายนะครับก่อน 'เม็กซิต ระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิล สามคำนั้นก็คือสง่างาม เย็นชา และตึงเครียด เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลนะครับดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซ็กซ์นะครับก็ประกอบราชกิจครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่จะมีการลดบทบาทจากการเป็นสมาชิกของราชวงศ์ชั้นสูงของอังกฤษ ซึ่งหลังจากนี้ไปนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับจะเป็นวันแรกที่ทั้งสองพระองค์จะเข้าสู่การเปลี่ยนผ่าน สิบสอง เดือนเต็ม ก่อนที่จะมีการลดบทบาทจากราชวงศ์ชั้นสูงอย่างเป็นทางการ เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลนะครับทรงเข้าร่วมพิธีในวันเฉลิมฉลองเครือจักรภพตรงกับวันที่ เก้า มีนานะครับที่ผ่านมาณวิหารเวสต์มินสเตอร์นะครับในกรุงลอนดอน พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์อื่นๆด้วย อย่างเจ้าฟ้าชายชาลส์และพระชายานะครับดยุคและดัชเชสแห่งคอร์นวอลล์รวมไปถึงเจ้าชายวิลเลียมและพระชายาเคทมิดเดิลตันดยุคและดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีสมาชิกจากประเทศต่างๆนะครับห้าสิบสี่ เครือจักรภพเข้าร่วมอีกด้วย โดยในงานนี้นะครับสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแห่งราชวงศ์อังกฤษทรงเป็นประธานในพิธีนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับว่าทำไมการปรากฏตัวของทั้งสองพระองค์ครั้งนี้นะครับถึงมีความเฉยชาแล้วก็ตึงเครียดไปจนถึงกระอักกระอ่วนได้ขนาดนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูแฟชั่นของเมแกนมาร์เคิลกันก่อนดีกว่านะครับเขาบอกว่าชุดนี้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในชุดที่สวยที่สุดนะครับที่เมแกนเนี่ยเคยใส่นะครับนี่เป็นชุดเดรสนะครับสีเขียวมรกตเลยนะครับแล้วก็เวลาต้องแสงนี้แบบแอบระยิบระยับนิดนึงด้วยมี cape ด้วยนะครับ cape ยาวไปถึงช่วงประมาณกลางหลังดีไซเนอร์คนทำชุดนี้ก็คือเอมิเลียวิกสเตทนะครับแล้วก็ตัวหมวกวิลเลียมแชมเบอร์นะครับเขาเป็นชาวสกอตนะครับเป็นคนผลิตหมวกสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโอ้โหคนที่อยู่ในแวดวงการนะครับที่อังกฤษก็จะใช้หมวกนะครับจากผู้ชายคนนี้ด้วยนะครับก็เป็นหมวกที่สวยมาก ทีนี้ไปดูกันนะครับว่าแม้ว่าภาพทุกอย่างเนี่ยจะออกมาดีตั้งแต่เดินเข้ามาในงานนะครับทั้งสองพระองค์นะครับก็มีความสง่างามตามปกติ แล้วก็เมแกนมาร์เคิลนี่ก็ค่อนข้างที่จะสวยมากเป็นพิเศษนะเหมือนเจ้าหญิงในดิสนีย์อะไรประมาณนี้เลยแต่นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาบอกว่าบรรยากาศตั้งแต่ต้นจนจบเต็มไปด้วยความตึงเครียดนะครับแล้วก็ความกระอักกระอ่วนของทั้งสองพระองค์ หลายฝ่ายบอกว่านะครับนี่คือว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่เจ้าชายแฮร์รี่พบหน้ากับเจ้าชายวิลเลียมนะครับตัวต่อตัวในรอบหลายเดือนนะครับตั้งแต่เกิดเรื่องความวุ่นวายขึ้นมาในราชวงศ์ของอังกฤษ แสดงให้เห็นถึงความเย็นชาระหว่างสองพี่น้องคู่นี้นะครับอย่างชัดเจนมากๆครับคุณจูดี้เจมส์นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษากาย เธอบอกนะครับว่าเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยแสดงออกถึงความเครียดอย่างชัดเจนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีหน้าของพระองค์ การจับมือของพระชายาแน่นตลอดเลยนะครับแล้วพอไปถึงจังหวะที่ทั้งคู่เนี่ยต้องปล่อยมือกันนะครับเจ้าชายแฮร์รี่ก็รีบเอื้อมมือของตัวเองนะครับไปจับที่แหวนแต่งงานของตัวเองทันที เพื่อที่จะทำให้พระองค์นั้นใจเย็นลงสงบสติอารมณ์ลงนะครับเมื่อเจ้าชายแฮร์รี่ทรงโบกพระหัตถ์นะครับทักทายเด็กๆที่มาร่วมในงานปรากฏว่าคือแทนที่จะมีความสดใสไปกับน้องๆเด็กๆด้วย พระองค์ก็ไม่สามารถแสดงออกถึงรอยยิ้มได้อย่างสบายใจขนาดนั้น และเมื่อพระองค์นะครับทรงกล่าวทักทายเจ้าชายวิลเลียมนะครับ พระองค์ก็ไม่ได้รับการตอบกลับในการทักทายจากพี่ชายของตัวเองแต่อย่างใดนะครับนี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นสิ่งที่ชาวอังกฤษเอง แล้วก็รวมไปถึงแฟนๆนะฮะที่อยู่รอบทั่วโลกเนี่ยก็ตกอกตกใจนะว่าทำไมถึงมีลักษณะถึงความเฉยชากันขนาดนี้ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ดูเหมือนว่าจะมีข่าวที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วหรือเปล่านะครับไปดูที่เว็บไซต์ Mercury News นะครับนำเสนอเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าความงามสะดุดตาของ Duchess Meghan Markle นะครับรวมไปถึงรอยยิ้มที่สวยมากๆของเมแกนเนี่ยที่โอ้โหมอบรอยยิ้มให้กับทุกคนตลอดเวลา เขาบอกว่าภายใต้รอยยิ้มนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่เมแกนมาร์เคิลนะครับดัชเชสเนี่ยอาจจะกำลังแสดงอยู่ก็ได้นะครับแล้วก็พยายามอย่างถึงที่สุดที่จะผ่านช่วงเวลาอันตึงเครียดนะครับภายใต้แรงกดดันจากทั้งโลกที่กำลังจับจ้องเธออยู่เนี่ยไปให้ได้นะครับเหมือนกับคำพูดที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือ the show must go on นะครับก็โชว์ต้องดำเนินต่อไปนะครับแม้ว่าจะอยู่ในสภาวะแบบนี้ แต่ว่ามันเป็นงานสุดท้ายแล้ว ราชกิจสุดท้ายแล้ว ก็ต้องการนะครับที่จะทำออกมาให้ดีที่สุด ตรงกันข้ามนะครับกับเจ้าชายแฮร์รี่ที่แสดงสีหน้าออกมาค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียว หลายครั้งเนี่ยกังวลนะฮะจนมีการขมวดคิ้วขนาดนั้นเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าการออกราชกิจครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นงานสำคัญที่มันควรจะเปิดโอกาสนะครับให้เจ้าชายแฮร์รี่แล้วก็เมแกนมาร์เคิลเนี่ยสามารถที่จะ บอกลานะครับจากการเป็น หนึ่งในสมาชิกนะครับของราชวงศ์ชั้นสูงของอังกฤษได้อย่างสง่างาม แล้วก็แสดงภาพถึงความอบอุ่นนะครับกับสมาชิกของราชวงศ์พระองค์อื่น ๆ ด้วย รวมไปถึงนะครับนี่ถือว่าเป็นเวทีสำคัญนะฮะที่ทั้งโลกเนี่ยจะได้เห็นว่าความสัมพันธ์ของทั้ง สี่ พระองค์ที่เราเรียกกันว่า Fab Four นะหรือว่า สี่ มหัศจรรย์ที่เป็นฉายานะที่ทั่วโลกเนี่ยเขาตั้งให้ก็คือระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่เจ้าชายวิลเลียม เคทมิดเดิลตันแล้วก็เมแกนมาร์เคิลที่จะแสดงให้ทั้งโลกเห็นว่าความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นตอนนี้ฟื้นฟูขึ้นมาแล้ว แต่ที่ไหนได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นทุกอย่างที่ตรงกันข้ามจริงๆ บางสื่อเนี่ยบอกด้วยนะครับว่า Duchess Kate Middleton นะครับไม่สามารถที่จะพยุงความรู้สึกตัวเองต่อหน้าสาธารณะได้เลยก็แสดงออกถึงความเครียดอย่างมากเช่นเดียวกันนะครับไปดูที่คุณรีเบคก้าอิงลิชนะฮะพูดนะฮะเขาเป็นคอลัมนิสต์จากเอ่อ Daily Mail นะแล้วก็เป็นคนสังเกตการณ์ในงานสำคัญครั้งนี้ด้วย คุณรีเบคก้าเนี่ยบอกว่ามีเหตุที่ทำให้เจ้าชายแฮร์รี่และภรรยาต้องรู้สึกแย่ตั้งแต่ก่อนเริ่มงานเลยทีเดียวนะครับ คือโดยปกติแล้วครับคุณผู้ชมธรรมเนียมตามปฏิบัตินะฮะของสมาชิกราชวงศ์ชั้นสูงทุกพระองค์ จะต้องเสด็จเข้ามานะครับยังห้องประกอบพิธีของวิหารในขบวน วี ไอ พี ที่นำมาโดยสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ สอง แต่ในครั้งนี้นะครับเจ้าชายแฮร์รี่แล้วก็ดัชเชสเมแกนมาร์เคิลถูกจัดให้อยู่ใน tier สอง กลุ่มที่สองนะฮะก็คือเหมือนลดระดับลงมานิดนึง และต้องเข้าไปนั่งประจำที่นะฮะที่ประทับของทั้งสองพระองค์เองก่อน ก่อนที่ขบวนเสด็จของสมเด็จพระราชินีนาถเนี่ยจะเริ่มเสด็จ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วนะครับเจ้าชายวิลเลียมแล้วก็ดัชเชสเคทเนี่ยก็เลยตัดสินใจนะครับไม่ทรงร่วมเสด็จในขบวน วี ไอ พี ที่ว่านี้ด้วย แล้วก็ตัดสินใจที่จะเข้าไปประทับนะครับที่ที่นั่งของพระองค์ พร้อมเจ้าชายแฮร์รี่แล้วก็เมแกนมาร์เคิลตั้งแต่ต้น เพื่อที่จะลดความตึงเครียดนะครับ เพราะว่าทุกคนก็โอ้โหตังหงิดใจตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าเพราะอะไรเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลถึงถูกลดบทบาทตั้งแต่ตอนนี้ทั้งๆที่ยังไม่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเลย และให้ไปนั่งประทับนะครับอยู่ที่นั่งในบริเวณโบสถ์เนี่ยตั้งแต่ก่อนที่ขบวนของพระราชินีจะเสด็จ คือมันเป็นสิ่งที่เอ่อแปลกนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตขึ้นมา ผู้เป็นพี่ชายพร้อมพระชายาก็เลยตัดสินใจไปนั่งด้วย แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ดูที่จะผ่อนคลายอะไรกันมากขึ้นนะครับ Vanity Fair นะครับก็เป็นอีกสื่อหนึ่งที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่า Duchess Meghan เนี่ยต้องเดินทางกลับไปยังแคนาดา ต้องการเดินทางกลับทันทีหลังจากเสร็จสิ้นพิธีนี้นะครับ เนื่องจากว่ารัชทายาทอาร์ชีนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่แคนาดาด้วยนะครับแล้วก็อยู่กับแนนนี่หรือว่าพี่เลี้ยงนะครับรวมไปถึงอีกหนึ่งคนก็คือเป็นพระสหายนะครับคนสนิทของเมแกนมาร์เคิลเพราะฉะนั้นเมแกนมาร์เคิลก็เลยต้องการที่จะกลับแคนาดาทันทีขณะที่เจ้าชายแฮร์รี่นะครับยังทรงมีความต้องการนะครับที่จะยังอยู่ที่กรุงลอนดอนต่อสักระยะหนึ่งนะครับเพื่อจัดการธุระต่างๆ ที่อาจจะยังค้างคาแล้วก็ไม่เสร็จสิ้นนะครับซึ่งการเดินทางนะครับไปยังแคนาดาเป็นไปตามพระประสงค์ของทั้งสองพระองค์นะครับที่ประกาศไว้เมื่อต้นปีที่ผ่านมา ต้องการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่หลังการลดบทบาทจากการเป็นสมาชิกราชวงศ์ชั้นสูงของอังกฤษนั่นเองนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่นะครับหลังจากนี้ก็คือการเป็นอิสระทางการเงิน และจะสละคำนำหน้าพระนาม เอช อาร์ เอช นะหรือว่า His Royal Highness แล้วก็ Her Royal Highness ซึ่งแสดงถึงความเป็นเจ้าฟ้าชั้นสูงนั่นเอง มีกำหนดเริ่มต้นนะครับเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนผ่านแบบ สิบสอง เดือนเต็ม เริ่มต้นหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เป็นต้นไป ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการกลับมาเยือนนะครับกรุงลอนดอนของทั้งสองพระองค์ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาบอกว่า emotional มากก็คือยากต่อการทำใจเหลือเกิน เพราะมันเป็นการ say goodbye เป็นการบอกลานะครับจากสิ่งต่างๆที่เคยทำมาตลอดนะครับแล้วก็เป็นการแสดงความค่อนข้างที่จะลำบากใจนะครับของทีมงานที่ปฏิบัติงานรับใช้ทั้งสองพระองค์มาแต่ไหนแต่ไรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมงานที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับแบบ communication staff นะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่ด้านการสื่อสารประจำกรุงลอนดอนที่ทำงานให้กับทั้งสองพระองค์ด้วยเพราะว่าหลังจากที่ทั้งสองพระองค์นี้ย้ายไปอยู่ที่แคนาดาใช่ไหมครับทีมนี้จะไม่มีบทบาทหน้าที่อีกต่อไป เพราะฉะนั้นก็เลยถูกสั่งยุบนั่นเองก็เป็นที่น่าเสียดายด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะไปปฏิบัติหน้าที่อื่นนะครับในพระราชวังก็เป็นได้ นี่คือ TheTOPICK ที่เรา pick มาฝากกันวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ